ครับสวัสดีนะครับผม อยู่กับชูลูกอีสานแมคโครซิ่งครับ วันนี้ก็มาที่ทำงานแล้วนะครับ ทำไมวันนี้เงียบแท้ ยังไม่เห็นมีใครมาเลย ผมมาสายนะวันนี้ แปดโมงแล้ว แปดโมงสิบสี่แล้วยังไม่เจอใครเลย งานเข้าแล้ว ทำไงนี่ เดี๋ยวลงไปดูโอ้ จะไปไหนอีก อ้าว ไม่ได้นัดหมายอีกแล้ว นี่ครับ ไปไหนอีก โอ้ น่าจะมีงานด่วนเปล่า นะครับผมล้างรถมาเมื่อเช้าเองเปื้อนนี้ ไม่รู้จะจอดตรงไหนหรอก <coughs> ขึ้นของเสร็จเรียบร้อยครับ นี่น่าจะไปโคราชนะครับ เจาะที่โคราชหรือเปล่า รอติดตามรอชมครับว่า จะได้ไปหรือเปล่านะครับ แต่เมื่อคืนเขาเตรียมของว่าจะไปแล้วนะ <laughs> งานเจาะก็มี งานซ่อมรถก็มีอู้ หลายอย่างครับ ทำไม่ทันอ่ะ ทำไม่ทันเลยนะครับ งานหลายงานหลาย <coughs> เอ้า มีข้าวด้วย ข้าวมาจากไหนเนี่ย ดูหน้างานเราต่อครับ โอ้โห ยังประกอบอยู่นะครับ ยังไม่เสร็จ ก็เหลือไม่เยอะนะครับ ใส่แค่ โอลิง โอลิงล้อนำ นี่ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดตัว ใส่เข้าไปนะครับ เจ็ดตัว แล้วก็ประกอบเข้าครับ ประกอบเข้าตัวนี้แหละ แป๊บเดียวครับ ใส่โซ่ ใส่อะไรก็ เสร็จแล้ว โนสีเทเลอร์เสร็จเรียบร้อยครับ <coughs> อ้าว รอเช็ครออะไรครับ อืม วันนี้ก็จะเช็ครถเกี่ยวเหมือนเดิมนะครับ เราเวียซอลละ จัดเลย รถไทยมันตันรุยตีนะ ไทยมันตันรุยตี ความคลายเกรงโคยบะติงตีเลย ครับเดี๋ยวประกอบรถเลยก่อน